คุณผู้ชมครับวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศแน่นอนครับในช่วงเทศกาลปีใหม่บรรยากาศในพื้นที่ต่างจังหวัดสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งยังคงคึกคักนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้เข้าวัดทำบุญกันเดินทางท่องเที่ยวกันนะโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยไปสัมผัสกับอากาศหนาวเย็นกันบรรยากาศคึกคักทีเดียวแต่ว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูครับอีกจุดหนึ่งในพื้นที่ภาคใต้ไม่แพ้กันครับแม้ว่าก่อนหน้านี้จะต้องเจอกับสถานการณ์น้ำท่วมมาก็ตามพาไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวที่จังหวัดสตูลครับ เช้านี้ครับที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตารุเตาจังหวัดสตูลครับอย่างที่เกาะหลีเป๊ะเกาะอดังราวีและเกาะไข่ครับนี่เป็นจุดหมายปลายทางครับที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าพื้นที่กันอย่างหนาแน่นมาจากประเทศมาเลเซียก็มีมาจากสิงคโปร์ก็มีรวมไปถึงกลุ่มนักท่องเที่ยวจากโซนยุโรปรวมไปถึงจีนและเกาหลีใต้ด้วยครับ โดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นั้นมาพักค้างแรมตั้งแต่ก่อนเขาดาวครับขณะที่นักท่องเที่ยวชาวไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็เดินทางกันมาเป็นกลุ่มมากันแบบครอบครัวเป็นกลุ่มเพื่อนเป็นคู่รักมาสัมผัสกับความงดงามของทางของธรรมชาตินะทางทะเลนะครับนี่ฮะบรรยากาศที่จังหวัดสตูลนะฮะไฮไลท์สำคัญเนี่ยคุณผู้ชมครับที่นักท่องเที่ยวนิยมในการมาเยือนอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะลุเตาก็คือดำน้ำดูปะการังนะทั้งการดำน้ำตื้นบริเวณชายหาดเกาะอดังราวีที่มีน้ำทะเลใสๆแล้วก็แนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์นะครับรวมไปถึงการดำน้ำลึกที่จุดร่องน้ำจาบังโดยทางอุทยานยังเปิดจุดดำน้ำลึกเพิ่มอีกจุดก็คือที่บริเวณเกาะตาลังครับมีปะการังหลากหลายสีสันครับสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับก็ทำให้ภาพรวมการท่องเที่ยวทางทะเลของจังหวัดสตูลในตอนนี้นะครับในช่วงวันหยุดปีใหม่คึกคักอย่างมากทีเดียวครับนี่ฮะบรรยากาศใต้ท้องทะเล ไปดูการเดินทางกันบ้างคุณผู้ชมครับบรรยากาศการเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครเช้าวันนี้ครับถนนหลายสายก็เริ่มหนาแน่นนะครับภาพมุมสูงบริเวณถนนสายเอเชียช่วงจังหวัดชัยนาทที่บริเวณสี่แยกหางน้ำสาครอำเภอมโนรมซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ครับเป็นยุทธศาสตร์สำคัญเลยครับในการบริหารจัดการรถที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่ภาคกลางและกรุงเทพมหานครในช่วงเทศกาลตั้งแต่เช้าปริมาณรถเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับแต่ว่าการจราจรยังคงคล่องตัวอยู่นะครับทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับประชาชนในปั๊มน้ำมันขณะที่จอดพักระหว่างการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพบอกว่าแม้จะยังเหลือวันหยุดอีกสามวันก็ตามแต่ว่าเลือกที่จะเดินทางกลับวันนี้ครับอยากจะหลีกเลี่ยงการจราจรที่หนาแน่นในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์หลังจากขาไปเนี่ยต้องเจอกับการจราจรที่ติดขัดจึงมองว่าการวางแผนเรื่องการเดินทางเนี่ยช่วยได้มากทีเดียวครับ
ขาไปก็จะติดหน่อยครับแต่ขากลับ
ครับผม
อาศัยว่าออกเช้าหน่อยก็จะถนนจะโล่งหน่อย
ครับผมก็คือเหลือเหลือเวลาคนอื่น
ใช่ครับ
แล้วเราก็กลับก่อนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
โดยเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าปริมาณรถจะเพิ่มขึ้นและเริ่มหนาแน่นในช่วงบ่ายวันนี้นะครับเนื่องจากว่าหลายต่อหลายคนก็เลือกที่จะเดินทางกลับเข้ากรุงเทพกันก่อนวันหยุดวันสุดท้ายโดยตำรวจทางหลวงชัยนาทครับเตรียมแผนรองรับโดยจะปิดสี่แยกหางน้ำสาครที่กำลังมีการก่อสร้างเพื่อระบายรถเข้าให้คล่องตัวมากที่สุดนะครับ ไปดูบรรยากาศที่หมอชิดสองกันบ้างคุณผู้ชมครับสถานีขนส่งหมอชิดสองครับตั้งแต่เช้ามืดก็มีรถโดยสารปรับอากาศแล้วก็รถร่วมบริการเนี่ยทยอยเข้ามาส่งผู้โดยสารกันอย่างต่อเนื่องประชาชนส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าหอบหิ้วเอาสัมภาระข้าวของต่างๆของฝากข้าวสารอาหารแห้งมาด้วยนะครับทำให้การจราจรบนถนนกำแพงเพชรสองและโดยรอบสถานีขนส่งหมอชิดเริ่มหนาแน่นเจ้าหน้าที่ต้องเร่งระบายรถครับแล้วก็จัดระเบียบรถแท็กซี่รถโดยสารสาธารณะเพื่อไม่ให้การจราจรติดขัดขณะที่ภายในตัวหมอชิดก็มีการจัดระเบียบครับมีการแบ่งโซนชานชาลาที่หนึ่งและชานชาลาที่สองใหม่ทั้งหมดจากเดิมประชาชนเนี่ยจะต้องลงที่ชานชาลาที่สองแต่ว่าปีนี้ครับประชาชนที่เดินทางกลับต้องมาลงที่ชานชาลาที่หนึ่งทั้งหมดนะครับก็เพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็วางเส้นทางเรื่องของการ ใช้บริการภายในใหม่ นางสาวชิดชนกคงฉิมครับเดินทางมาจากจังหวัดตรังบอกว่าการเดินทางเส้นทางภาคใต้เนี่ยนะครับค่อนข้างจะสะดวกสบายเลยครับแม้ว่าจะมีรถติดบ้างเป็นบางช่วงส่วนการจัดการระบบขนส่งแยกชานชาลาก็มองว่าปีนี้ทำได้ดีมากทำให้ทุกอย่างนั้นรวดเร็วมากขึ้นครับ
แต่ว่าขามานี่อาจจะรู้สึกว่าช้าหน่อยเพราะว่าได้ยินคนบนรถบอกว่าแบบช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รถติดหรือว่าอุบัติเหตุ
เหมือนกับแวะบ่อยก็ดีนะคะแบบมันจะได้ไม่ต้องแบบวุ่นวายแบบ แยกทางออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทางด้านนายอรรถวิทย์รักจำรูนครับกรรมการผู้จัดการใหญ่บขส.คาดว่าวันที่สามถึงวันที่ห้ามกราคมนี้นะครับประชาชนจะทยอยเดินทางเที่ยวกลับเนี่ยหลังจากไปเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่นะครับเฉลี่ยแล้ววันละ หนึ่งแสน คนก็จะใช้รถโดยสารเฉลี่ยวันละ ห้าพัน เที่ยวโดยคาดว่าวันที่ห้ามกราคมจะมีผู้โดยสารมากที่สุดกว่า หนึ่งแสน คนครับ
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน